สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็นกจะมาทำหัวข้อนะคะ ที่ว่านะมีเพื่อนๆขอมาหัวข้อที่ว่าหลังจากที่เราอะ ตัดใจจากเขาแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขาคนนั้นที่เราอยากรู้นะคะ หลังจากที่เราเดินออกมา จากชีวิตเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้นะคะ โอเคงั้นก็เรามาดูกันนะคะก็จะมีกองที่1นะคะ สีแดงกองที่2สีน้ำเงินนะคะแล้วก็กองที่3เป็นสีทองนะ ก็เลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะเมื่อนึกถึงใครคนนั้นนะคะทำสมาธิแล้วก็เลือกได้เลยนะคะแล้วก็มันเป็นแค่การ Pick a Deck อะมันเป็นแค่การสุ่มเสี่ยงทายเท่านั้นนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะคะโอเคเลือกกันเลยค่ะ หวังว่าคงจะเลือกกันแล้วนะคะงั้นก็ขอเริ่มจาก กองแรกก่อนนะคะก็คือ กุหลาบขาวนะคะกองสีแดง ขอดูหน่อยนะคะขอดูเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนละกันเนาะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ2ไม้นะ ควีนถือถ้วยนะคะแล้วก็มี9ไม้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องของระยะทางนะคะที่มันไกลกันนะแล้วก็ในบางท่านก็ ในบางท่านก็แบบว่าเพิ่งที่จะเริ่มต้นคบหาเรียนรู้กันและกันยังเป็นเด็กถือไม้อยู่นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะนิ่งๆนะคะมี เหมือนระยะทางมันห่างไกลกันมันก็มี ความเหงาเข้ามานะคะต่างคนต่างก็อยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ก้าวใหม่ เหมือนกับไม่มีการคุยกันไม่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ แล้วก็จริงๆถามว่าเสียดายไหมความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเสียดายนะอยากไปต่อ ก็พิจารณาอยู่แหละกว่าที่จะตัดสินใจได้นะคะ ก่อนที่จะหยุดความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านก็อาจจะคุยกับคนที่ เด็กกว่าคุณนะคะหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีคนรู้จักเยอะนะก็เป็นได้นะคะJustice ขึ้นมานะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือความถูกต้องก็ได้นะคะในบางท่านก็ขอดู10เหรียญ จริงๆคุณกับเขาถามว่าคบกันแล้วโอเคไหมโอเคนะเรื่องระยะทางก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ในบางท่านก็เป็นคนไกลนะคะอยู่ในที่ที่ไกลกันนะก็ไม่ใช่ปัญหานะก็ยังมีความคิดถึงกันแล้วก็ยังมีความสุขที่ยังคบกันอยู่แต่ทีนี้ขอมาดูหน่อยว่าทำไมต้องหยุดพักความสัมพันธ์กันไปนะสี่ดาบ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ Temperance โอเคอาจจะเป็นความรู้สึกอะค่ะที่ มันห่างกันไปเรื่อยๆนะด้วยความที่ห่างกันด้วยระยะทางแล้วไม่พอก็ ห่างกันไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ก็ไม่คืบหน้าอะไรอย่างงี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะ มีความเจ้าชู้หรือโฟกัสกับตัวเองมากเกินไปจนไม่ได้สนใจอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไรอะนะคะ อุ๊ยขอโทษค่ะ เท่าที่ดูในไพ่นะคะ ขอดูนะคะว่าตอนนี้ คือคุณกับเขานะดูแล้วมีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปละห่างกันไปละนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ นกต้องขอโทษนะคะถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษจริงๆ คนที่เลือกกองนี้นะบางครั้งคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคุณยังตัดใจไม่ได้นะขอดูหน่อยเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่คุณแบบ ถอยห่างจากเขาแล้วอะ เขาก็น่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาเขาอะค่ะ นะ มีคนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆนะคะหรือ เขาน่าจะ ใช่ มีความรักใหม่แล้วอะนะมีการชอบพอกันมีคนรักใหม่เข้ามาแล้วนะคะสำหรับตัวเขานะ แล้วค่อนข้างเหมือนจะจริงจังเหมือนจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกับคนคนนี้นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้ค่ะเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาคิดถึงคุณไหมเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะ เขาเหมือนกับมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเปราะบางนะคะแล้วมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะแล้วเขาก็ยังคอยดูคุณอยู่น่ะ นะ ยังคอยดูยังคอยสนใจเรื่องราวของคุณอยู่แต่ถามว่า จะให้กลับมาหาคุณไหม เขาก็ไม่นะด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่เขาเลือกไม่ได้ด้วยก็ได้นะคะ7ถ้วยอะ เขาไม่สามารถเลือกคุณได้อะนะคะแล้วก็ คุณอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เขา เขาก็เลยแบบไปข้างหน้าน่ะค่ะ นะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณคะแนวโน้ม โอเค เขาจะติดต่อคุณมานะ จะมีการติดต่อสื่อสารคุณมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะ เอาจริงๆคนคนนี้อาจจะยังอยากเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนยังจะกักคุณอยู่ เขาจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ อย่างที่บอกนะ ก็แนวโน้มคือเขาน่าจะติดต่อ กลับมาหาคุณนะคะ แล้วก็ นั่นไง คือเขาก็ยังปล่อยคุณไม่ได้ ไม่อยากจะปล่อยคุณ แต่ทีนี้เขาก็เลือกไม่ได้เช่นกันนะคะ สองดาบ เขาอาจจะเหมือน มีเราด้วย แล้วก็มีคนอื่นด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวกองที่1นะ ว้าว โหดร้ายจังเลยนะ โอ้ย ชาวกองที่1 สู้ๆค่ะ มา เรามาดูกันต่อกองที่2นะคะ ก็คือกองสีน้ำเงินนะ มาดูกันหน่อยค่ะ ว่าคุณกับเขา นะ เกิดอะไรกันขึ้นนะคะ เกิดอะไรกันขึ้นนะคะ สี่ดาบ มีการหยุดพักความสัมพันธ์กันค่ะ Judgment The Hierophant Judgment The Hermit แล้วก็เป็นThe Chariot นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งนิ่ง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วอะ ค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่อีกคนนึงก็ช้าเหมือนแบบ ยังไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย ความต้องการมันเลยไม่เสมอกันอะนะ3ถ้วย 5เหรียญนะคะ 6ไม้ 9เหรียญ แล้วก็3ดาบนะ ก็คืออีกคนนึงยังค่อนข้างที่จะ ยังหวงความเป็นส่วนตัว ยังหวงความเป็นโสดของตัวเองอยู่ ยังหวงพื้นที่ของตัวเองอยู่ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ละ อยากจะลงเอยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแบบมีสถานะแล้วนะว่านี่คืออะไรกัน อยากจะจริงจัง อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แล้วก็มันรู้สึก แบบอีกฝ่ายหนึ่งต้องตามอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ ก็ค่อนข้างที่จะไปต่อยากลำบากอะนะคะ ขอดู 3ดาบ จริงๆก็รักกันนะคะ แต่ความต้องการมันน่าจะไม่เสมอกันนะ สำหรับคู่ของ ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของ ความต้องการที่มันไม่เท่ากันน่ะค่ะ โอเค นะมันก็เลยทำให้มีการหยุดพักความสัมพันธ์กันไปนะคุณกับเขาอะ ขอดูอีก3ใบนะ Strength 9ถ้วยโอเค ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะกับ6เหรียญนะ น่าจะมีการรับการให้ที่มันไม่เสมอกันจริงๆนะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่จะต้องให้มากกว่าไม่ว่าจะในเรื่องของเวลาความรู้สึกหรือว่าเรื่องของการเงินก็ตามนะคะแต่ทีนี้อีกคนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะยังโฟกัสกับตัวเองมากๆแล้วก็ยังอยากจะมีพื้นที่ของตัวเองหรือว่า ยังพอใจที่ความสัมพันธ์มันยังเป็นอย่างเงี้ยยังไม่อยากจะพัฒนาหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีคนที่อยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณนะแล้วก็ รู้สึกว่าคุณกับเขาเวลา คุยกันก็ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไรนะคะมันมีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารนะคุณกับเขาค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากๆนะชาวกองที่2แต่ว่า คุณก็เข้ากันได้ดีน่ะก็รักแล้วก็ผูกพันกันนะคะเวลาไม่เจอกันก็คิดถึงอยากกลับมาหาอะไรประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์มันก็มีคนที่เหนื่อยแหละในความสัมพันธ์นี้นะคะทั้ง Strength กับ5เหรียญขึ้นมานะคะ ยังไงก็เหนื่อยแน่นอนที่พยายามที่จะ ให้มันไปต่อได้สุดท้ายมันก็ อาจจะมีการนิ่งหรือว่าหยุดพักความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่2เดี๋ยวนกขอดูนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่หลังจากที่คุณทำใจแล้วคุณ หันหลังให้กับเขาแล้วนะคะเขาเหมือนกับ คิดถึงอยากคุยนะคะ คิดถึงอยากคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นอดีตรักเก่าของเขานะคะก็คืออาจจะเป็นตัวเราอะนะที่เราออกมาจากความสัมพันธ์แล้วเราไปส่องเขาไงว่าเขาเป็นยังไงนะ เขาก็แต่เขาทำเป็นเหมือนนิ่งๆนะไม่แสดงออกเป็นคิงถือดาบนะคะคนคนนี้ แต่เขาพยายามที่จะไม่แสดงออกนะคะคนคนนี้เขาพยายามที่จะนิ่งแล้วก็เหมือนไม่รู้สึกอะไรนะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ไนท์ถือถ้วย9ไม้9ดาบเขาก็เครียดนะเขาเหมือนยังอยากไปต่อเหมือนกันในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ว่า มันคิดต่างกันมันไม่เข้าใจกันไง5ไม้ก็อาจจะเป็น ความต้องการที่มันไม่เหมือนกันมันต่างกันเขาก็เลยมองว่ามันมีปัญหามันเป็นอุปสรรคอะค่ะ5ไม้นะจริงๆเขาก็ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่นะเขาก็ยังนอนไม่หลับเขาก็เครียดกับเรื่องของคุณเหมือนกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณคะคนคนนี้ สี่ไม้จะดับ เขาน่าจะยัง ส่องคุณอยู่น่ะนะ แต่ทีนี้เขาก็ คือเขารู้ว่าเขาไม่สามารถให้ความมั่นคงกับคุณได้น่ะ นะเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือให้สถานะอะไรกับคุณได้เขาก็เลยเลือกที่จะจบนะคะ10ดาบแล้วเขาก็เจ็บมากๆด้วยนะ เขาเจ็บค่ะแต่เขาก็เลือกที่จะจบเพราะว่า ความต้องการมันไม่เท่ากันแล้วเขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับเราได้นี่ก็เป็นสำหรับชาวกองที่2นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เรามาดูกันต่อ สำหรับชาวกองที่3สีทองนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเป็นยังไงเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนนะ ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวของคุณกับเขาค่ะ เกิดอะไรกันขึ้นนะคะ1ดาบ1เหรียญ The World ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เหมือนพยายามที่จะประคับประคองมันค่อนข้างที่จะเปราะบางมีการตัดสินใจจบกันไปกลับมาให้โอกาสกันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เพราะว่ายังมีการในบางคนก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการอยู่ห่างไกลกันนะคะห่างกันในเรื่องของระยะทางก็เป็นได้นะคะ มีคนที่ถอดใจในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเพราะว่า มองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปต่อยากลำบากมันเหนื่อยเหลือเกินมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะเป็นคนในความลับของใครสักคนหนึ่ง นะคะไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาที่เป็นคน ที่เป็นอยู่ในจุดที่เป็นความลับอะมันเป็นความสัมพันธ์ลับๆอะนะแล้วก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกศีลธรรมด้วยนะเนี่ยนะ แล้วในความสัมพันธ์มันมีคนที่ให้นะคะรักมากกว่า อีกฝ่ายหนึ่งนะคะนกมองว่าอย่างนั้น ก็เลยมองว่าความสัมพันธ์มัน เหนื่อยเหลือเกินนะคะเนี่ยต้องมีคนที่มีครอบครัวแล้วจริงๆนะคะเนี่ย นะสำหรับกองนี้แล้วก็ มีการให้โอกาสกันหลายครั้งแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่ไปไหน มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็เลย น่าจะ ขอดู ก็เลยเหมือนแบบ โอเค ฉันไปข้างหน้าดีกว่านะคะ มีใครสักคนเลือกที่จะ เดินไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังดีกว่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันไม่โอเค เลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่กับตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่ อยู่กับตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดความรักมันไม่ดีก็ไม่มีดีกว่านะคะ ขาดอย่างเดียวก็คือความรักความสัมพันธ์ เหงาไปหน่อยแต่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยด้วยความที่มีอีโก้นะ หรือด้วยความที่เราก็มีดีเหมือนกันนะคะ ก็อยู่คนเดียวดีกว่า ถ้ามันยังเป็นอะไรที่แบบ ชัดเจนไม่ได้ ยังเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยนะ ก็เลยมีการ หันหลังให้กันไป ไปข้างหน้าดีกว่า ไปดูอนาคตดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวกองที่3นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ สำหรับ เขาคนนั้นของคุณค่ะ ชาวกองที่3เขาคนนั้นของคุณนะ คุณอาจจะเดินหันหลังให้เขาแหละนะ แล้วก็ เขารู้ว่าคุณไปแล้วอะ เขาเครียด เขานอนไม่หลับค่ะ แล้วก็ ใช่ มีคนเดินออกจากความสัมพันธ์ไป เดินหันหลังให้เขาไป นะคะ เขาค่อนข้างเครียด แล้วเขาเป็นคนที่แบบ นอนไม่หลับเลยนะ ในบางครั้งคือแบบแทบจะทุกคืนอะ ดึกๆมาคือเครียดคิดแล้วอย่างเงี้ย คิดไม่ตกเป็นแฮงแมน คือแบบเขาอาจจะรู้ทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาอยู่ในสถานะที่อาจจะยังทำอะไรไม่ได้เลย นะ ทำได้ แต่ไม่ทำหรือว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยได้แต่รู้อย่างเดียว แต่ทำอะไรไม่ได้นะ เขาก็ค่อนข้างเครียดคิดไม่ตกนะคะ เดี๋ยวขอดูค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวกองที่3เขาก็ส่องคุณนะ เขายังดูคุณอยู่อ่ะ เขาไม่ได้สบายใจ เขามีความ เสียดายคุณ หึงหวงคุณ ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อ เขาเครียดนะคะ แล้วก็มีการระแวงคุณด้วยนะ อาจจะกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นนะคะ สำหรับชาวกองที่3เหมือนมีความ ระแวงหึงหวง สามดาบ เขาก็เจ็บค่ะ นะ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ แต่เขารู้ว่าเขาไม่ได้ให้ความถูกต้องกับคุณ ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขารู้ค่ะ เขาก็เจ็บ เขารู้ว่ามันเป็นรักสามเศร้าด้วยนะเนี่ย ขอดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มที่เขาจะทำ เขาจะทำยังไงกับคุณคะ ชาวกองที่3 ไม่น่าจะทำอะไรนะ ชาวกองที่3เขามองว่ามันจบมันพังกันไปแล้ว แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เขาก็ได้แต่อยู่ในพื้นที่ของเขา ถามว่ายังสนใจเรื่องราวของคุณไหม ยังสนใจ แต่เขามองว่ามันพังไปแล้ว มันจบไปแล้ว ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ลืมคุณนะ เขายังแบกเรื่องราวของคุณไว้อยู่นะคะ คิงถือ ดาบ ใช่ เขาไม่ทำอะไร แต่เขาอาจจะแบบ มันไปต่อไม่ได้แล้ว เขารู้ค่ะ มันพังไปแล้ว แต่เขาก็ยังแบบมองคุณอยู่นะ ยังห่วงคุณ ยังถือคุณไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ในที่ของเขา ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ก็เป็นสำหรับชาวกองที่3นะคะ โอเค นกขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ทำ time stamp ให้นกนะคะ แล้วก็ยังไงก็อยากได้หัวข้อไหนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวนกจะทยอยทำให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ